แม้ว่าที่ผ่านมาจะเป็นเวลาที่รุ่งเรืองของพวกเรา ซึ่งนี่เป็นคุณสมบัติการมองที่แตกต่างจากคนอื่น ที่ทำให้ผลงานของเราออกมาอย่างยอดเยี่ยม ดรักมิลเลอร์ ไม่ใช่แค่ผู้จัดการกองทุนที่ดีเท่านั้น เขายังเป็น partner ที่ดีด้วย ภายใต้การนำของเขา เราสามารถที่จะขยายและพัฒนาทีมบริหารจัดการกองทุนของเรา ซึ่งทำให้ตอนนี้ทีมของเราดีกว่าที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ พอมันเป็นแบบนั้น ฉันก็เลยพบว่ารางวัลที่ฉันทำกิจกรรมการกุศลนั้น ทำให้ธุรกิจของฉันเจริญรุ่งเรืองไปด้วย หรือว่าบาปบุญคุณโทษมันจะยังมีอยู่จริงก็ไม่รู้นะครับ ความเจริญรุ่งเรืองนั้นทำให้ฉันคิดจะขยายเครือข่ายกองทุนให้มันเร็วขึ้น ซึ่งมันอาจจะเร็วเกินไปจนอันตรายมาก ฉันมีส่วนร่วมในการล่มสลายของระบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งฉันได้บอกไปในหนังสือเล่มอื่น ที่จริงแล้วฉันเขียนหนังสือออกมาแล้วสองเล่ม Opening the Soviet System หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และ Underlying Democracy จุดประสงค์ที่ฉันต้องการบอกก็คือ ปรัชญาที่ฉันใช้ในกิจกรรมการกุศลในยุโรปตะวันออก ก็เหมือนกันกับปรัชญาทางการเงิน ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้อ่านจะได้เรียนรู้ ความรู้ทางการเงินที่ฉันพัฒนาขึ้นมา อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ทำให้ฉันพัฒนาทฤษฎีทางการเงินขึ้นมาได้ เช่นการล่มสลายของระบบคอมมิวนิสต์ ฉันประยุกต์ใช้ทฤษฎีของฉัน ทำให้โดยรวมแล้วฉันคาดการณ์เหตุการณ์ได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ มันคือสิ่งที่ฉันค้นพบ มันมีความคล้ายกันอย่างมากระหว่างการเฟื่องฟูในตลาดการเงิน และการขึ้นและตกลงของระบบโซเวียต แสดงว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์จีนเนี่ยก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับตลาดการเงินได้ด้วยหรอ เอามาใช้กันได้ยังไงอ่ะ กลยุทธ์ในสนามรบก็คงเหมือนกลยุทธ์ในตลาดการเงินด้วยสินะ มันเป็นการแดกดันว่าฉันเริ่มต้นมีชื่อเสียงไม่ใช่เพราะกิจกรรมการกุศลในยุโรปตะวันออก แต่เป็นเพราะกำไรที่ฉันทำในสเตอร์ลิง เมื่อสหราชอาณาจักรได้เปลี่ยนระบบอัตราแลกเปลี่ยนในวันที่ สิบหก กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ฉันก็กลายเป็นคนดังในสหราชอาณาจักรทันที คงจะดังเหมือนตอนโจมตีค่าเงินบาท หลังจากนั้นโลกก็เริ่มรู้จักฉัน เมื่อกองทุนควอนตัมฟันได้ซื้อหุ้นจำนวนมากในเหมืองนิวมอนต์ แล้วราคาทองคำก็เริ่มพุ่งทะยานขึ้น เกร็ดความรู้ครับ เหมืองนิวมองตั้งอยู่ในรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา เป็นเหมืองแร่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้เปิดสถานะใดๆของทองคำเอาไว้เลย ตรงนี้คงจะหมายถึงสถานะซื้อหรือสถานะขายทองคำในตลาดนะครับ แต่เหมือนผู้คนพยายามที่จะโยงว่าฉันซื้อหรือขายทอง และกล่าวหาว่าฉันปั่นราคาให้ขึ้น ฉันพยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้ว แต่มันไม่ได้เป็นผล ถึงฉันจะไม่อยากเป็นกูรู แต่ฉันก็ปฏิเสธมันไม่ได้ เมื่อสังคมพยายามให้ฉันเป็น ความจริงมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก ถ้าเสียงของฉันมันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่มันไม่ได้ซิมเพิลอะไรแบบนั้น สมมุติว่าฉันบอกว่าธนาคารบุนเดสมีอัตราดอกเบี้ยที่สูง ซึ่งจะทำให้ภาคการผลิตหดตัว ตลาดจะตอบสนองโดยการกดตลาดหุ้นของประเทศเยอรมัน แต่พอฉันพูดถึงนโยบายของยุโรปที่ทำกับประเทศบอสเนีย ฉันกลับถูกบอกให้อยู่เฉยๆ หรือกลับไปทำในสิ่งที่ฉันถนัดดีกว่า ภาพลักษณ์ฉันแย่ลงโดยเฉพาะในฝรั่งเศส ฉันพยายามจะไม่ไปเก็งกำไรจากเงินฟรัง ฉันไม่ต้องการรับผิดชอบต่อการล่มสลายของอัตราแลกเปลี่ยนในยุโรป ซึ่งตราบาปนั้นมันก็ยังหลงเหลืออยู่ แต่ยังไงฉันก็ถูกตำหนิอยู่ดี รัฐบาลฝรั่งเศสไม่พอใจคำแนะนำของฉัน มากยิ่งกว่าไม่พอใจที่ฉันไปเก็งกำไรอัตราแลกเปลี่ยนของเขาซะอีก มันแสดงให้เห็นว่านักเก็งกำไรก็ควรเก็งกำไรไป แล้วก็หุบปากเอาไว้ ความอื้อฉาวของฉันในฐานะนักลงทุนทำให้เกิดความต้องการอย่างมากมายในหนังสือเล่มนี้ ฉันยอมรับว่าความคิดฉันพัฒนาไปมากตั้งแต่ฉันเขียนหนังสือเล่มนี้ แต่ฉันกังวลที่จะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากกว่าเรื่องทางการเงิน ฉันไม่สามารถสรุปในบทนำนี้ได้ ฉันอยากจะเขียนหนังสือขึ้นมาอีกเล่ม และจะทำทันทีหากเวลาเอื้ออำนวย แต่มีทฤษฎีที่สำคัญจุดหนึ่งที่ฉันจะต้องเรียบเรียงก่อน เพื่อให้หนังสือเล่มนี้สอดคล้องกับความคิดล่าสุดของฉัน ในหนังสือเล่มนี้ ฉันเสนอทฤษฎี Reflectivity ดูเหมือนมันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตลอดเวลา มันเป็นความจริงในแง่ที่ว่ากลไกการสะท้อนกลับไปกลับมา ซึ่งเป็นจุดเด่นของทฤษฎี Reflectivity สามารถที่จะหยิบเอามาเล่นเวลาไหนก็ได้ แต่ไม่เป็นความจริงในแง่ที่ว่าเราสามารถเล่นมันได้ตลอดเวลา อันที่จริงในสถานการณ์ส่วนใหญ่ มันไม่ค่อยดีเป็นอย่างมากซะด้วยซ้ำ ซึ่งจะปลอดภัยกว่าถ้ามองข้ามทฤษฎี Reflectivity ไป เราอาจจะแยกความแตกต่างระหว่างสภาวะจุดสมดุลของราคา ที่ซึ่งราคาณจุดนั้นเป็นจุดที่ตลาดมองว่าสมเหตุสมผล และจุดที่ราคาออกห่างจากจุดสมดุลไปไกลมากแล้ว จุดที่ไปไกลมากจากจุดสมดุลที่ซึ่งระบบ Reflectivity กำลังจะทำงาน เพื่อที่จะดีดกลับมาที่จุดสมดุลอีกครั้ง ซึ่งไม่มีอาการหรือความรู้อะไรที่จะบอกเราว่ามันถึงจุดจุดนั้นแล้ว ถ้าหากไม่มีเหตุการณ์สำคัญที่จะมากระทบ มันก็จะยังไม่ดีดกลับ เช่นการเปลี่ยนระบบการปกครอง ตรงนี้จอร์จโซลอสน่าจะต้องการอธิบายว่า ระหว่างจุดสมดุลกับจุดที่ห่างออกไปมากๆน่ะ ใครๆเขาก็มองออก แต่จุดที่มันกำลังจะดีดกลับมานั่นแหละ ซึ่งจังหวะไหนล่ะที่มันกำลังจะดีดกลับมา จอร์จโซลอสมองว่าเราไม่มีวันมองออกได้ แล้วมันน่าจะอยู่ตรงตรงจุดนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญมากระทบ เช่น การเมืองการปกครอง มันจึงจะทำการดีดกลับมา กรณีแรกเศรษฐศาสตร์แบบคลาสสิก เป็นการแยกความแตกต่างระหว่างแนวความคิดหรือการรับรู้ข่าวสาร เทียบกับความจริงที่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจวิเคราะห์ก็ได้ ตรงนี้จอร์จโซลอสน่าจะหมายความว่าหลังจากมีข่าวออกมาเช่นเฟดจะลดดอกเบี้ยอะไรแบบนี้เราต้องประเมินโดยใช้ความรู้ความสามารถของเราว่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรต่อไปได้บ้างเช่นแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดแบบไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเกิดแบบเดียวซึ่งถ้าหากเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์หรือไปสนใจมันก็ได้ กรณีที่สองทฤษฎีดุลยภาพซึ่งเชื่อว่าทุกสิ่งไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหากเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบหนึ่งเสมอและเรากำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ซึ่งผลลัพธ์จะออกมาในรูปแบบเดียวเท่านั้นและเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องแยกแยะความแตกต่างระหว่างสองกรณีที่ว่ามาข้างต้นเพราะถ้าเกิดกรณีที่หนึ่งก็จะไม่เกิดกรณีที่สองเพราะสองกรณีนี้มันขัดแย้งในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับจึงต้องแยกความแตกต่างว่าเหตุการณ์ที่เราเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้นั้นเป็นกรณีไหนแล้วจึงเอาทฤษฎี reflectivity มาจับสำหรับไอเดียที่จะแยกความแตกต่างระหว่างราคาที่เกือบจะสมดุลและจุดที่ห่างจากจุดสมดุลไปจะกล่าวเอาไว้ในบทที่หนึ่งของหนังสือเล่มนี้ฉันแยกแยะความแตกต่างระหว่างประวัติศาสตร์ที่จำเจและการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีแต่ฉันพูดถึงความสำคัญของการแยกแยะตรงนี้น้อยเกินไปตรงนี้จอร์จโซลอสน่าจะหมายความว่า คุณต้องดูว่าประวัติศาสตร์ไหนสำคัญในการที่จะเอามาเรียนรู้ ไม่จำเป็นต้องเอาทุกประวัติศาสตร์มาเรียนรู้ ซึ่งเราจะต้องแยกแยะว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ ไม่เช่นนั้นเราต้องอ่านประวัติศาสตร์ของทุกประเทศทั้งโลกซึ่งอาจจะมากจนเกินไป ฉันเรียกมันว่าการใช้คำซ้ำซาก และคิดว่ามันเป็นความผิดพลาด การใช้คำซ้ำซากเป็นความผิดพลาด เพราะฉันไม่ได้ตรวจสอบมันอย่างลึกซึ้งเพียงพอ และฉันไม่เข้าใจว่าอะไรคือความแตกต่างในพื้นฐานของโครงสร้างของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ปรากฏการณ์ส่วนใหญ่ทางวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า เงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นหากมีเงื่อนไขหนึ่งเกิด และมันก็ไม่ได้สนใจว่าผู้คนจะคิดยังไงเกี่ยวกับมัน การศึกษาปรากฏการณ์ทางสังคมรวมถึงในตลาดการเงิน ได้พยายามค้นคว้าว่ามีเงื่อนไขอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว เงื่อนไขอะไรที่จะเกิดต่อ ซึ่งสิ่งนี้มันซับซ้อนมากนัก อย่างที่ฉันอยากจะบอก มุมมองของผู้คนในตลาดมักจะลำเอียงเสมอ แทนที่จะคิดกันตรงๆว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมักจะเกิดอีกสิ่งหนึ่ง ผู้คนในตลาดมักจะเปลี่ยนวัตถุประสงค์ไปในทางที่ต้องการ พยายามสังเกตเงื่อนไขอื่นๆที่สังเกตเห็นแล้วกลับตาลปัตรมันซะ การตัดสินใจของผู้คนในตลาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับการตีความของพวกเขาเอง นี่เป็นส่วนสำคัญที่จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ตรงนี้ได้อธิบายถึงความไม่แน่นอน ทำให้เรื่องราวต่างๆไม่สอดคล้องในแบบที่มันควรจะเป็น การพยากรณ์หรือสาขาวิทยาศาสตร์แบบธรรมชาติจึงมีชื่อเสียงขึ้นมา เรื่องราวมันยุ่งเหยิงกันไปหมดจริงๆ ซึ่งสังคมศาสตร์และทฤษฎีของเศรษฐศาสตร์ได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะขจัดองค์ประกอบของความไม่แน่นอนทิ้งไป ฉันเคยพยายามทำดูแล้ว และยังพยายามแนวทางอื่นอีกด้วย ซึ่งเอาอคติของผู้คนในตลาดมาเป็นเงื่อนไขหนึ่งด้วย แต่คิดคิดดูฉันอาจจะพูดโอเวอร์เกินไปหน่อย มีหลายเหตุการณ์ซึ่งสามารถเอามาศึกษาได้เป็นอย่างดี โดยใช้อคติของผู้คนในตลาด และกำจัดตัวแปรของความคลุมเครือและความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นทิ้งไป มีบางสถานการณ์หรือประเด็นพิเศษบางอย่างเท่านั้น ที่ความคลุมเครือจะมีความสำคัญ ซึ่งมันจะมีบทบาทเมื่อความคาดหวังในอนาคตมีผลต่อการกระทำในปัจจุบัน ตลาดการเงินเป็นกรณีแบบนี้ แต่ก็อีกนั่นแหละ กลไกบางอย่างจะต้องถูกทริกโดยอคติของผู้คนในตลาด ซึ่งมันไม่เพียงกระทบต่อราคาในตลาดเท่านั้น แต่มันกระทบสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยพื้นฐานที่เป็นตัวกำหนดราคาตลาดด้วย คุณก็เห็นแล้วนะ ทั้งหมดนี้ฉันไม่สามารถบอกมันได้อย่างกระจ่างแจ้งจริงๆได้ หนังสือของฉันต้องการจะบอกว่าการตัดสินคุณค่าของผู้คนในตลาดมีความลำเอียงและอคติเสมอ ซึ่งมันจะส่งผลต่อราคาตลาดด้วย ถ้าฉันสรุปแบบนั้น มันก็ยากเหลือเกินที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา จุดประสงค์ที่ฉันอยากจะบอกก็คือ มันมีโอกาสเมื่อความอคติของผู้คนในตลาด ไม่เพียงส่งผลเฉพาะราคาตลาด แต่ยังส่งผลไปถึงพื้นฐานอีกด้วย และนี่จะทำให้ทฤษฎี Reflectivity มีความจำเป็นขึ้นมา มันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาหรอกนะ แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้น ราคาตลาดจะเคลื่อนที่ในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม แล้วพวกเขาจะเล่นในบทบาทที่แตกต่างจากเดิมด้วย พวกเขาไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยพื้นฐาน พวกมันเองนั่นแหละที่จะเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานที่เป็นตัวกำหนดการเคลื่อนที่ของราคา ความสัมพันธ์แบบนี้จะทำให้การเคลื่อนที่ของราคาไม่มีความแน่นอน และสิ่งที่เรียกว่าราคาสมดุลนั้นก็จะไม่เกี่ยวข้องกันอีกเลย ตรงนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าของบางอย่างถ้าถูกอคติของผู้คนในตลาดดันราคาขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ย จะไม่มีราคาสมดุลหรือราคาสมเหตุสมผลเลยจริงๆหรอ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าทุกคนในตลาดมีมุมมองที่มีอคติ และความคิดเห็นของสังคมถือได้ว่าอคติของผู้คนในตลาดเป็นความคลาดเคลื่อนชั่วคราวที่ถูกเรียกว่า Random Walk หรือการเดินสุ่ม